บนโซเชียลมีการแชร์คลิปแนะนำให้กินยาสมุนไพรลมอัมพฤกษ์รักษาอาการชาที่ปลายมือปลายเท้าได้ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประสาทแพทย์ และกรรมการสมาคมโรคหลอดเลือดสมองไทย เขาบอกว่ายาสมุนไพรลมอัมพฤกษ์รักษาอาการชาปลายมือปลายเท้าได้จริงไหมครับ
คือชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสมุนไพรลมนะกับปลายมือปลายเท้ามันคนละโรคกันนะอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นขึ้นชื่อมาก็ไม่ใช่แล้วอย่าว่าแต่สรรพคุณนะฮะสมุนไพรที่บอกว่าอัมพาตลมอัมพฤกษ์ลมเนี่ยนะไปช่วยเรื่องชาเนี่ยก็คนละทิศเดียวกันนะ
อาจารย์แนะให้ศึกษาและรู้ส่วนประกอบของยาสมุนไพร
ส่วนที่เราต้องรู้คือมันประกอบด้วยอะไรบ้างในนั้นนะนะและเขามีปริมาณเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดผลิตมาเป็นแคปซูลนี่แสดงว่าเขาผลิตโดยโรงงานคงไม่ได้กรอกมือเมื่อผลิตเป็นโรงงานเนี่ยมันก็ต้องมีสัดส่วนของสมุนไพรที่เป็นตัวหลักและสมุนไพรที่เป็นตัวรองเราก็มาดูตรงนั้นนะว่าตัวหลักก็คืออะไรตัวรองคืออะไรและสรรพคุณที่เขาให้มาเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือไม่นะผมก็คงคิดว่าอันเนี้ยคงต้องดูกันละเอียดเลยฮะว่าในหนึ่งเม็ดแคปซูลเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างไม่งั้นเราก็ไม่รู้อะไรเลยนะ
เขาบอกว่าอาการชาปลายมือปลายเท้าเกิดจากที่เลือดและลมไหลเวียนไปที่ปลายมือไม่ได้ สังเกตได้ว่าปลายมือจะเย็น ส่วนแขนไล่ขึ้นไปจะอุ่น จริงไหมครับ
ถ้ามือเย็นความร้อนไม่เท่ากันนะเช่นตรงนี้อุ่นตรงนี้อุ่นน้อย แล้วก็มาเริ่มเย็นที่ปลายมืออันนี้เป็นเรื่องของหลอดเลือดแดงนะฮะการที่มีหลอดเลือดแดงตีบตีบนะยังไม่ถึงตันนะอันนี้เป็นโรคอันหนึ่งที่ต้องไปหาแล้วว่ามันเกิดจากอะไรฮะเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าโรคที่เขาเป็นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวหลอดเลือดแดงอุดกั้นหรือเปล่าการที่เส้นประสาทมันทำงานได้ดีไม่ดีก็ส่วนหนึ่งก็อย่างที่เขาบอกคือเลือดไหลเวียนไม่ดีใช่ส่วนที่สองคือการไหลเวียนในในตัวเส้นประสาทเอง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเป็นอาการชาจากโรคทางหลอดเลือดแดง หรือเป็นอาการชาจากโรคปลายประสาท
คืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับร้อนเย็นเนี่ยนะเช่นท้องแขนเราต้นแขนเราเนี่ยนะโดยปกติแล้วเนี่ยอุณหภูมิเท่ากันเมื่อไรก็ตามที่มันเย็นโดยไม่มีเหตุเนี่ยนะแล้วมันชาด้วยนะอันนี้ก็เรื่องใหญ่นะเพราะฉะนั้นมือเย็นและมีชาเป็นเรื่องของหลอดเลือดแดงฮะเพราะฉะนั้นโรคของปลายประสาทก็คือโรคที่เป็นเหมือนกันสองข้างซ้ายและขวาปลายมือและปลายเท้าแต่เมื่อไรก็ตามถ้าเป็นอยู่ข้างเดียวแล้วชาอยู่ข้างเดียวนะอันนี้ไม่ใช่ละต้องมีเหตุนะนะครับ
สำหรับโรคหลอดเลือดแดง อาจารย์บอกว่าเป็นโรคที่ต้องพบแพทย์อย่างเร่งด่วน
เพราะถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปเนี่ยเกิดมันตันขึ้นมาในครั้นี้ก็มือก็ด้วนเลยฮะเคยเห็นคนนิ้วด้วนนิ้วกุดก็เพราะว่าหลอดเลือดมันไม่ไปเพราะว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยขาดเลือดได้ไม่กี่ชั่วโมงนะมันจะเขียวเลยฮะแล้วมันก็จะดำคล้ำแล้วก็หลุดออกไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคนี้จริงแล้วไปใช้รักษาแบบนี้นะอันนี้อันตรายมากแล้วก็ไม่ควรจะไปชะล่าใจเด็ดขาดต้องไปหาหมอทางด้านโรคหลอดเลือดนะฮะเพื่อให้เขาตรวจดูว่ามันมีตรงส่วนไหนที่มันตีบ
เขาบอกว่าใครที่เป็นเบาหวานหรือดื่มน้ำน้อย จะทำให้เลือดข้น เลือดไหลเวียนไม่ดี จริงไหมครับ
คือเบาหวานนี่ใช่การไหลเวียนของเส้นประสาทมันช้าอันนี้ใช่แต่เรื่องของดื่มน้ำน้อยนี่ไม่เกี่ยวเลยฮะถ้าเราดื่มน้ำน้อยเพราะหมอสั่งเนี่ยเป็นโรคหัวใจเป็นโรคไตเนี่ยเขาหมอเขาดื่มให้ดื่มน้ำน้อยอยู่แล้วเขาห้ามดื่มเพราะว่ามันมีโรคอยู่
แล้วการชาปลายมือปลายเท้ากับการเป็นตะคริวเกี่ยวข้องกันไหมครับ
คือตะคริวเนี่ยจะเกิดขึ้นใน สองสาม กรณีนะเช่นนักกีฬาที่เสียเหงื่อเยอะๆการที่เราเสียเหงื่อเยอะก็คือเสียเกลือนั่นเองก็ทำให้เกิดตะคริวขึ้นมาแต่ถ้าเกิดคนธรรมดาทั่วไปเกิดตะคริวเนี่ยมันจะมีเหตุเช่นบางคนเนี่ยกล้ามเนื้อมันเกร็งแล้วก็เกิดตะคริวขึ้นมาอันนี้ก็แก้ไขที่เหตุก็ไม่ยากอะไรแต่ตะคริวที่เกิดขึ้นจากปลายประสาทเนี่ยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งฮะบางคนชาแล้วมีตะคริวขึ้นมาก็ไม่ใช่แปลว่ากล้ามเนื้อมันทำงานมากปลายประสาทเนี่ยเส้นประสาททำงานน้อยฮะมันตรงข้ามไปสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันชาเนี่ยมันไม่ค่อยมีตะคริวหรอกมันจะตรงข้ามกันแต่ถ้าเกิดเส้นประสาททำงานมากตะคริวอาจจะเกิดขึ้นได้เป็นไม่ได้
สำหรับใครที่อยากจะลองกินยาต่างๆเพื่อรักษาอาการชาปลายมือปลายเท้าอาจารย์มีคำแนะนำดังนี้
ส่วนตัวเนี่ยอย่าลองฮะเมื่อไรก็ตามที่เรากินยาเข้าไปเนี่ยมันมาอยู่ในร่างกายเราเนี่ยอย่าลองไอ้คำว่าไม่ลองไม่รู้นี่ต้องยกเลิกไปเลยฮะมันไม่ได้ละเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่ควรจะเอาอะไรก็ตามแต่เข้าไปอยู่ในไม่จำเป็นแต่ถ้าไม่พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ให้เห็นชัดเจนนะหรือไม่รู้ว่าในส่วนผสมที่เรากินเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยก็ไม่ควรจะเอามากินอย่างแน่นอน
แต่สรุปแล้วที่เขาแนะนำให้กินยาสมุนไพรลมอัมพฤกษ์รักษาอาการชาปลายมือปลายเท้านี่เป็นยังไงครับ
ไม่ควรจะแชร์นะเพราะถ้าแชร์แล้วเนี่ยคนที่รับข้อมูลไปเนี่ยอันตรายเลยฮะโดยที่ยังไม่รู้สรรพคุณมันเลยว่ามันคืออะไรกันแน่โรคที่เขาเป็นเนี่ยบางอย่างไม่เกี่ยวนะกับเรื่องชาเนี่ยมันชาเพราะมีเหตุเพราะว่าหลอดเลือดมันอุดตันเนี่ยถ้าเกิดไปกินยาไปเกิดมันตันมาวันนี้ก็ยุ่งกันใหญ่เลยฮะ
สังเกตอาการและปรึกษาแพทย์อย่างทันท่วงทีช่วยลดความเสี่ยงโรคลุกลามนะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์